สวัสดีค่ะมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะวันนี้เราจะมาทำต้มยำขาหมูกันแต่ก่อนเพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะวัตถุดิบของเราก็มีผักชี ผักชีฝรั่ง เห็ดชิเมจิเห็ดออเรนจิเห็ดนี่เพื่อนๆจะใส่เห็ดอะไรก็ได้นะคะตามที่เราชอบ มะเขือเทศมะขามเปียก พริกแห้งทอดพริกขี้หนูสวนมะนาว ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็รากผักชี หอมแดงหอมแดงที่เราบุบนิดนึงนะคะ น้ำปลาเกลือป่นที่ขาดไม่ได้เลยขาหมูวันนี้เราใช้1ขานะคะเราให้ทางร้านเลาะกระดูกออกแล้วนะคะก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เกลือป่นค่ะเราใส่ลงไปเลยค่ะ1ช้อน เครื่องต้มยำค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชีใส่ลงไปเลยค่ะ ขาหมู เดี๋ยวเราจะทำการต้มนะคะเคี่ยวทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ขาหมูเราจะได้เปื่อย มะขามเปียกค่ะเราใส่มะขามเปียกวันนี้เราใส่ไป1ก้อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต้มทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะในระหว่างที่เราต้มเนี่ยเราก็ช้อนฟองออกเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราใช้ไฟแรงในการต้มก่อนนะคะพอน้ำเดือดแล้วเนี่ยเราจะลดเป็นไฟอ่อนนะคะเพราะถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยน้ำมันจะขุ่นมันจะทำให้น้ำต้มยำเราไม่น่าทาน ช้อนฟองออกได้นะคะ ฟองนี่จะทำให้น้ำเราขุ่น น้ำเริ่มเดือดจัดแล้วหรี่ไฟอ่อนเลยค่ะ ช้อนฟองออกให้หมดเลยค่ะ ฟองก็จะเป็นพวกคราบเลือดของขาหมูนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ต้มมาครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอา กากมะขามเปียกออกนะคะ เราก็จะช้อนทิ้งเลยค่ะ เพราะตอนนี้ความเปรี้ยวจากมะขามก็น่าจะออกหมดแล้วค่ะเดี๋ยวเรา เอาทิ้งเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปอีกนะคะเพราะว่าเราเคี่ยวมานานน้ำเริ่มงวดลง เติมน้ำและเคี่ยวต่ออีกประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มมาครบ30นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หอมแดงที่เราทุบไว้ลงไปเลยค่ะ เห็ด เดี๋ยวรอให้เห็ดสุกก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยใส่มะเขือเทศลงไป วันนี้มะเขือเทศที่เราใช้เป็นมะเขือเทศลูกเล็กนะคะเราจะไม่หั่นเราจะใส่ไปทั้งลูกเลย ตอนนี้เห็ดเราก็สุกแล้วนะคะ มะเขือเทศค่ะใส่ลงไปเลย ถ้าใครใช้ลูกใหญ่ก็หั่นเป็นชิ้นนะคะพอดีวันนี้ใช้ลูกเล็ก นี่ค่ะ หน้าตาต้มยำขาหมูของเรา ตอนนี้ทุกอย่างก็สุกเรียบร้อยดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราหรี่แก๊สเลยค่ะ พริกทอดค่ะ เราจะใส่พริกทอดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกขี้หนูสวนค่ะ พริกขี้หนูสวนเราบุบนะคะ เราใส่ลงไปนิดนึง เพื่อนๆก็ปรุงรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ รสชาติต้มยำเนี่ยมันก็จะต้องมีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป1ช้อน น้ำมะนาว เราปิดแก๊สเลยนะคะ ตอนใส่มะนาวเนี่ย ถ้าเปิดแก๊สเนี่ยเดี๋ยวมันจะขมนะคะ ใส่มะนาวไป3ช้อนค่ะ ผักโรยค่ะ ผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชี ใส่ผักเยอะๆเลยค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มยำขาหมูของเราค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ